ในเรื่องครับ อันนี้เหยื่อไส้เดือนนะครับนะนะ โอ้โห ใครจะมากระเสียวแพไทยภัคดีก็ช่วงนี้ก็ติดไส้เดือนมาด้วยนะครับ นี่นะครับผลงาน
เอาเอาขึ้นหน่อยพี่เอาขึ้นหน่อยเดี๋ยวเข้าล่างเดี๋ยวเข้าใน
มันอ่อนไปปะ
เอาขึ้นหน่อยขึ้น
เห็นนะ หัวไม่เข้าหัวยังไม่เข้า สวัสดีครับนานาแล้วก็ท่านผู้ชม วันนี้พบกับโก๋ ฟิชชิ่งอีกวันหนึ่งครับผมวันนี้ก็มาหมายธรรมชาติ มาเขื่อนกระเสียวแพไทยภัคดี จังหวัดสุพรรณบุรีครับนานา ตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับเดี๋ยวลงแพกันเลยครับผม ครับบรรยากาศ ที่จะลงแพครับ อันนี้รอระหว่างจะจะลงแพ ของแพไทยภัคดีครับผม ก็มีนานาเขาตกอยู่ ชายฝั่งก็มี นี่น้ำก็ขึ้นสูงอยู่ นี่บรรยากาศ มียกยอยกอะไรชาวบ้านนะครับ ครับ สำหรับเหยื่อวันนี้ครับนะนะ ก็มีหลายสูตร นี่ก็เลยลำ ขนมปังป่นปั่นแล้วก็ไฮเกต ตัวนี้ก็สูตรเขียวสูตรเขียว อันนี้ก็เหมย
เปิดมากินออกมาเลยว่า
ขนมปัง
กินสุดเลยอ่ะ กินสุดเลยนะ
แล้วก็มี เสริมด้วยครับ อันนี้
เสริมด้วยทุเรียน
มีมีไส้เดือน ไส้เดือนครับตอนนี้ไส้เดือนอันนี้วันนี้หลากหลาย ตามด้วย กุ้งฝอยวันนี้กุ้งฝอยก็มี <laughs> ถ้ากินดีก็โอเคกุ้งฝอยถ้าปลาไม่กินก็ต้องต้องยำแล้วล่ะกุ้งเต้น
ลากุ้งอะไรไงกุ้งเต้น
<laughs> วันนี้ครับผม ทีมงานวันนี้คึกคักครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานกันเลยครับ อ่ามาแล้วครับตะเพียน ใส่งามๆปลาส้มปลาส้มปลาส้มวันนี้ปลาส้มเออ ตะเพียนนะช่วงนี้ โอ้รับแขก
ตอนแรกก็ตัวใหญ่ๆมัน
รับแขกรับแขก เท่านี้แหละ อ่ามาแล้วครับนะนะช่วงเย็นๆ
เรียงสวยเนาะ
น้องเลี้ยงแถวแล้ว ตะเพียนสวยๆช่วงนี้ตะเพียนเข้า
เอาตังค์เดี๋ยวใส่ด้วย
มันเข้าทั้งวันพี่ แต่ช่วงนี้ตัวใหญ่หน่อยอืม
เห็นเข้าเห็นเข้าทั้งวันเลย
ตะเพียนเข้าทั้งวันเลยช่วงนี้ต้องคนละสองคันแล้ว เนี่ยอาหารเย็นก่อนอาหารเย็นก่อน ตอนนี้สายขาวสายขาว อ๋อขาวแล้วมีร้องด้วย นี่ครับบรรยากาศอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นสวายกันต่อวันนี้ นะน้องฟอย จัดไป หนักไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ยังไง
มันพันอะไรพี่พี่จิ๊บดูให้หน่อย
นะ
มันพันค่ะอีกคันหนึ่งอ่ะพันสายอีกคันหนึ่ง
โอ้ ไม่ได้ดูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันไหนเป็นคันไหน มันยังไงอยู่หนักไหมน่ะ
หนักอยู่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 ไม่รู้หนักอะไร
อ่า
ค่อยๆค่อยๆเปิดหลังๆเลยก็ได้
เอา
ตักตักตัก
โอ้
สวิง
ไม่ต้องตักเลยยกงัดเลย
เอ้ย
เอา สวายข้างกินนะเนี่ย
ลูกลูกหวาย
ไหวเข้าใช้ได้
ไอ้ขนมปัง
ฮะโอ
ไอ้ขนมปัง้
ใช้ได้
เนี่ยกุ้งยังไม่กินเลยเนี่ย
ไอเด็กน้อย
ใช่ไหม ขึ้นไหมใช่ไหม เหรอ มาแล้วครับ วัดมาวัดอีกทีนึงวัด ไกลไกล ใช่ครับใช่ ตามมาวิ่งตามเรามา เปิดเปิดหวานหวานหน่อยก็ได้ มาใกล้แล้วเปิดหวานหวาน โอ้ เออสายสายมันนั่น
อุ้ย อ่ะปึ๊บ ปึ๊บไหมอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับนะนะเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นมาเบาเบา โอ้ใหญ่เว้ยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผ่อนหน่อยพด ผมลากไปค่อยๆผ่อน
ถอยหลังมา มาแล้วครับนะนะ อ
โอ้ยหลุดเลย
ี
ดูหรือขาด
ยู
ขาดว่ะ
โอ้บ้านเบ็ดใหม่นะอย่างนี้นะ
ครับผมไม่ผ่านครับไม่ผ่านแต่ว่าได้ปลาครับ
ไม่ผ่าน แต่ว่าได้ตัวครับ
เคเคเคโจโจโจ
มาแล้วมาแล้วไส้เดือนไส้เดือน
เค
เออมานี่ นี่เพิ่มเวลาตัดตัดอย่างนี้ เวลาหนูจะตัด
สุลมุนนิดหน่อยครับช่วงนี้
ลอยอย่างนี้เลย กินทิ้งวุ้ยกันทิ้งนะ
เออชุลมุนหน่อยนิดนึง
เพิ่มปลากินตัวเล็กกว่าในคันเล็กอ่ะตั้งอ่ะ
ชุลมุนนิดนึงครับผม
เออนั่นแหละกินแล้วเอาเร็ว
ตามมาอยู่มันตามมาอยู่
วัดดิปึ๊บ
สวายหรือเปล่า
ขึ้นมาขึ้นมาตามมาอยู่
วัดดิ
ไม่น่าพลาด
เออ กินแล้วเออ
ใหญ่เข้าใหญ่เข้า
มาครับ
ใหญ่เข้า ใหญ่เข้าอ่าได้แล้วปล่อยมันปล่อยมัน
งัดขึ้นงัดขึ้นงัด
ปล่อยมัน มาเลยมาเลยโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช่
ใจเย็นใจเย็นเออให้มันไหลไปมั่งยอมมันมั่ง
ค่อยค่อยค่อยใจเย็นใจเย็น
น่าจะสี่โลนะตัวนี้ตะกี้สามโล
เนี่ย
อืม
ยอมมันมั่งยอมมันมั่ง
เรื่อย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 
ว่าทางนี้ดงเว้ยดงนี้
อยู่นี่อยู่ขึ้น
อืม
อีกเลย อย่าให้เข้าอย่าให้เข้าอย่าให้เข้า
เออเดี๋ยวมุนเข้าเออปึ้ม
เรื่อยเรื่อย
โอ้
เย็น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 
งามเลยไซส์เนี่ยไซส์สวยไซส์สวย
เอาไปเอาเอาไปเอาไป
แช่ไว้ก่อนก็ได้
เออน้อยนั่นแหละมันเล่นนะ
มาเล่นไปก่อนมาเล่นก่อนอย่าให้ไปเยอะอย่าให้ไปเยอะเดี๋ยวเข้าข้างเดี๋ยวเข้าล่าง
ตัวนี้เยอะหน่อย
วันนี้พ่อค้าเล่นคนเดียวเลยวะให้พ่อ
นี่มาแล้ว นานทำไมเปิ้ลมาเข้าแล้วเว้ยมา มันได้อย่างนี้สิวะ
มาเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
เฮ้ยใจเย็น ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเว้ย
ใจเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆ ของใหญ่ของใหญ่ตัวนี้ของใหญ่
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
อ่ะวัดไปยกไปมั้ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยังมีแรงอยู่ยังมีแรงอยู่
เอามันเอาให้หงายไปเลยเล่นเลย อีก อ่ะไปแล้ว ตรงนี้นะอย่างนี้นะ
ได้ไหม
นี่ในเรื่องครับ อันนี้เหยื่อไส้เดือนนะครับนะนะ โอ้โห ใครจะมากระเสียวแพไทยภัคดีก็ช่วงนี้ก็ติดไส้เดือนมาด้วยนะครับ นี่นะครับผลงาน
เอาเอาขึ้นหน่อยพี่เอาขึ้นหน่อยเดี๋ยวเข้าล่างเดี๋ยวเข้าใน
มันอ่อนไปปะ
เอาขึ้นหน่อยขึ้น
เห็นนะ หัวไม่เข้าหัวยังไม่เข้า หัวยังไม่เข้าให้มันหงาย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มา
ไหนไหน
นานนิดนึง นานนิดนึงตัวนี้
อย่าพ้น
ยังยังยัง ยังยังยัง อีกนิดนึง
ลงล่างก็ได้
อ๋อมาครับนะนะใจเย็นๆนี่โอ้โห
แล้วเดี๋ยว
มา
โอ้ย
โอ้โห
ใหญ่จะปื้มอีกอ่ะ
ห้าหก
โอ้ยตัวนี้แจ๋วเว้ย
ห้าหก
โอ้โห
กว่ากว่ากว่า
กว่าด้วยเนี่ย
ผมว่านานจัง